โอ้โหมิ
นาวมาแล้ว
อาตาเอ๋ตัวเองไอ้ดาว
อุ้ย นี่ เว้ย ปิ๊กปิ๊ก กลัว ปิ๊ก พี่ทำไม่ได้พี่ทำไม่ได้ จ้องตามเฮ้ยเฮ้ย
เลยล่ะกว้างขนาดนี้ มิ มิ
วิเป๊ก
หึ
ใครก็ไม่รู้หน้าประตูบ้าน แล้วข่าวมัน
อุ้ยมิ
อุ้ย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 ไม่ใช่แล้วเป๊กเป๊กเป๊กไม่ว่ามันไม่ใช่มันออกมานอกบ้านเป๊กเป๊ก พี่พี่คะพี่พี่พี่เล่นผิดกติกาหรือเปล่า พี่ พี่หนูเล่นโหมด easy นะอ่านอ่านมาหรือเปล่าเนี่ย อ่ะอ่ะงั้นมึงอยู่นอกบ้านไปเลยกูเข้าแล้ว
Help.
อุ้ยอุ้ยเป๊ก เป๊กพาใครมาหาเนี่ย
ไม่คำ ใครเคาะประตูเคาะ
เสียงเหมือนเสียงเหมือนใครเคาะผนังที่บ้านเลย
มิสทีนมาแล้วค่ะ
อืมใครเอ่ย ใครก็ไม่รู้ข่าวข่าวใช่ไหมข่าว
เคาะประตูเลยล่ะ